เลยเขาหมดแล้ว เมาเมาไม่ไหว อยู่ในนี้หมดแล้ว เอาไปแล้วนะ พร้อมไหมคะทุกคน ไปครับไปครับ
ครับผม
ไม่ต้องแนะนำตัวแล้วเนาะ
ครับ
<laughs> อ่าวันนี้มาร่วมงานคมชัดลึกครับผมเป็นไงบ้างครับ
ครับผมก็วันนี้มารับหน้าที่เป็นผู้ประกาศรางวัล
นี
ครับผ่มมาอัญเชิญรางวัลให้กับพี่เบิร์ดธงชัยแม็กอินไต
เป็นยังไงครับ
ตื่นเต้นมากครับผมเพราะว่า ก่อนขึ้นเรา เราก็ซ้อมเยอะนะครับเราซ้อมเยอะมากเราซ้อมพูดชื่อรางวัลเยอะมากซ้อมพูดชื่อ เออเขาเรียกเหมือนอะไรเป็นตำแหน่งที่พี่เบิร์ดได้รับมาด้วยเราก็ซ้อม
อ่าอ่าชื่อรางวัลชื่อรางวัล
อ่าเราก็พูดซ้อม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 เสร็จปุ๊บ ตอนซ้อมก็ยังมีสาคนบ้างสากลบ้าง
อ่ามีความสมกุสมกักเบาๆอ่า
อ่าแต่พอขึ้นเวทีไปปุ๊บ
เป็นไง
สาคนเหมือนเดิม ครับผม
มันยังไง
ตรงไหนคะมัน
เออมันไปติดอะตรงไหน
คือไม่รู้เหมือนกันจริงๆคำว่าสากลเนี่ยมันก็ไม่ได้ยากอะไรแล้วแต่เหมือนว่าพออ่านประโยคยาวๆเราจะชอบลืมตัวแล้วลงท้ายว่าสาคน
อ่า
อะไรอย่างนี้เราก็
แล้วความตื่นเต้นด้วยเนาะ
อ่าใช่ครับ
พี่เบิร์ดอ่ะ
ใช่แล้วพอเราขึ้นไปปุ๊บเราเป็นจุดโฟกัสไงครับ
อ่า
ทุกคนแบบเพ่งมาที่เราว่าเราจะพูดชื่อใครครับเราก็เลยแอบแอบโลกนิดนึงแต่ก็
เราก็เลยสาคนไปเลยเรียบ
ใช่สาคนไปเลยครับผมแต่ก็ผ่านไปได้ด้วยดี
ไอ
พี่เบิร์ดไม่ได้ว่าอะไรก็โอเค
อ่าอ่า
ทั้งฮอเนี่ยก็คือลุ้นว่าจะประกาศใครแต่ตัวกราฟเองเนี่ยลุ้นว่าจะพูดอะไร
ใช่ครับ ใช่ผมแบบท่องในใจเพราะว่าตอนเราเราถ้าถ้าพูดจริงๆคือทุกคนก็อาจจะชินกับคำว่าพี่เบิร์ดมากกว่า แต่พอแบบตอนประกาศรางวัลเราต้องเรียกว่าคุณเบิร์ด
อ่า
เราเลยอาจจะมีความตื่นเต้นกลัวแบบไปใช้สรรพนามพี่เขาผิดหรืออะไรอย่างเงี้ยครับผมนั่นแหละ
แบบนี่ครั้งแรกเลยไหมที่เราได้เจอพี่เบิร์ดครั้งแรกเลยไหม
อ่าอันนี้เป็นครั้งที่สองแล้วครับผมก่อนนี้ผมมีโอกาสได้เล่น เอ็ม วี พี่เบิร์ดแล้วใช่เพลงทุกวันได้ไหมไปฟังกันได้นะครับผม
อ่านี่อ่าเอาละ
ก็ปล่อยไปหลายปีแล้วเหมือนกัน <laughs> ไปดูกันได้นะครับกับพี่โบเมลดาครับผม
อ่าอ๋อแล้วแล้ววันนี้แบบอะยังไงพี่เบิร์ดเขายังเหมือนเดิมเลยมะ
เหมือนเดิมโมโหเรียกได้ว่าทั้งนิสัยเหมือนเดิมทุกอย่างเหมือนเดิมแม้แต่ผิวพรรณรูปร่างอะไรเหมือนเดิม
อ่า
แต่ว่าวันนี้กราฟหล่อขึ้น
โอ้ขอบคุณมากครับ ต้องขอบคุณเมคอัพแล้วก็ช่างผมผู้สัมมนาคุณวันนี้นะครับผม
เอออ่ะสัมมนาคุณ เราเป็นคู่คู่บุญเราไงใช่ไหมช่างหน้าช่างผมคู่บุญเรา
ใช่ครับผมเหมือนน่าน่าจะรู้รู้กันแล้วมั้งครับผมก็แต่งมาตั้ง สามสี่ ปีแล้ว
เออ
สิ่งที่พี่อยากจะรู้ใกล้จะถึงแล้วกีฬาสี
ครับ
เขากีฬาสีใช่ป่ะ
อ่า
ใช่ครับผมมีกีฬาสีครับวันที่สองมิถุนายนนี้นะครับผมกับดวงใจเทวพรหม Sport Day
เป็นไงครับสีเหลืองของเรา
สีเหลือง yellow ครับ
โอ้ตายแล้วสีเหลือง yellow เสียงเหินด้วย
นะ ไม่ได้กินน้ำใช่ครับผมก็เอาจริงๆสีเราก็ไม่ค่อยเน้นเข้ารอบอะไรเท่าไหร่แล้วครับเราก็ไปสนุกสนุกจอยๆครับผมเพราะกีฬาเท่าที่ทราบมาก็น่าจะเป็นกีฬาแบบจอยๆสนุกสนุกกันอะไรอย่างเงี้ยครับผม
เพิ่งรู้วันนี้เลยสีเหลือง yellow เฮ้ยเราจะไม่ฮึบหรอต้องแบบได้ถ้วยต้องแบบตำนานเลยทั้งใน
เออเราต้องแบบฮึกเหิมหรือเปล่า
กีฬาไม่ค่อยน่าฮึบ <laughs> มันน่าไปปล่อยจอยกันมากกว่าอืมอ่าใช่ครับผม
อ่าเราไปเน้นความสนุกเนาะอ่า
เราเราจะจอยแบบไหนบ้าง
ก็อาจจะ จอยยังไงล่ะครับอืมเอาว่า พี่ๆแฟนคลับดวงใจเทวพรหมเรียกละออจันทร์ว่าคณะละออจันทร์แล้วกัน
อ่า
คณะตลกนะ
เราก็มาเป็นคณะตลกแน่นอน
ใช่
อ่า
แสดงว่าวันนั้นเนี่ยถ้วยไม่ได้แต่ว่าได้มีมแน่นอน
น่าจะได้มั้งครับเดี๋ยวรอดูพวกเรามันสายสายด้นสด
อ่าฝ่าย
สายเรียวๆสายสนุกแบบเรียวๆกีฬาครับกีฬาก็เดี๋ยวถ้าหน้างานมีอะไรสนุกก็อาจจะได้สนุกกันเข้าไปพร้อมกันด้วยครับ
อันนี้กีฬาหรืออะไรก่อน เราเราคิดว่าวันนั้นเราจะจัดสักกี่มีมดี
<laughs> ผมว่าผมว่าไม่เท่าไหร่แต่ว่าสมิธกับจีน่าเนี่ยผมว่าน่าจะเยอะอยู่
ตรงนี้ที่ดูเป็นเป้าของเราตลอด
โอ้ยสมิธมัน สนิทสุดไงครับมันเลยไม่รู้จะพูดถึงใครอ่ะ
อ่า เรือเผิงเรือเผิงเขาเรียกเรือเผิงหงโยเลิฟอ่า
<laughs> อ่าอ่าเรือเผิงเรือเผิงเรือเผิง ใช่
รักกันดี
ใช่เพราะในเรื่องในในเรื่องเราต้องเล่นสนิทกันมากด้วยนะครับผมเราก็เลยสนิทกันค่อนข้างมาก
แสดงว่าเราพร้อมเลยกับตรงนี้เนี่ย พร้อม
พร้อมอะไรครับ
พร้อมฟาดฟัน
พร้อมสร้างตำนาน
เรา เราทีมเดียวกันไม่ใช่เหรอครับ
เราทีมเดียวกัน
ไม่ก็คือให้มันมีแบบมีมมีตำนานออกมา
อ่า อ๋อก็เดี๋ยวรอดูครับรอดู ใช่ไปสนุกกันอีกวัน
อ่านอกจากวันที่สองที่แฟนๆจะได้เจอกราฟลงสนามแล้วเราจะได้เจออะไรจากกราฟอีกบ้างคะ
พาเลทเหรอใช่ไหมมีพาเลท ด้วยมั้งครับ
เป็นธีมอะไรคะ spoil ได้ยังตอนนี้
ผมยังไม่รู้เลย เขามีธีมด้วยเหรอครับ
เอ้า
ไม่รู้
ไม่รู้ไงไม่รู้
ปกติเราผลิตเราธีมอะไร
อ๋อหมายถึงธีมพาเลทเหรอครับ
เออทีม
ธีมพาเลทผมว่าไม่ก็น่าจะเป็นกีฬาสีทั่วไปแหละครับผมก็น่าแบบเอา
คุณชายอะไร
อ๋ออันนั้นไม่รู้เดี๋ยวต้องดูหน้างานอีกทีหนึ่งครับ
เราเราจะไปดูหน้างานเลยเหรอ
ใช่ครับลุ้นหน้างานครับผม
อ่ะไหนๆก็อ่ะพูดถึงเรื่องชีวิตซะหน่อยช่วงนี้เห็นว่าแบบอ่ะเราก็ไปคุกอยู่กับแบบ พี่กอล์ฟอยู่กับไบร์ทอย่างเงี้ยเราแอบซุ่มทำเพลงอะไรอยู่หรือเปล่า
อ่า ใช่ครับแอบซุ่มทำเพลงครับ
เอาใช่เลยอ่ะใช่เลย ยังไงครับเราจะแบบ
ทำเพลงทำเพลงครับผมก็ช่วงนี้เรา เรียกได้ว่ามีโปรเจกต์เกี่ยวกับเพลงค่อนข้างเยอะแล้วกันครับผมเราก็เลยจะมีโอกาสได้วนอยู่กับ สองคนเนี้ยค่อนข้างเยอะใช่ครับผม
ใกล้ๆหรือยังคะใกล้ๆหรือ
เรา ใกล้หรือยังใกล้หรือยัง
ใกล้หรือยังมีเพลงหนึ่งใกล้แล้วครับผมแต่ว่าก็ยังมีเพลงต่อๆไปอีกที่อยู่ใน process ขั้นตอนการทำ
แล้วเพลงนี้เนี่ยยังมันมันจะเป็นแนวใหม่ไหมหรือว่าก็ยังเป็นแบบสไตล์ที่เราชอบอยู่
อันนี้แนวใหม่ไหมผมว่า ผมว่ามันพูดได้หรือยังครับพี่เบส
เอ๊ะ
อ่าน่าแต่แต่แต่คิดว่าเป็นแนวใหม่แล้วกันเป็นแนวที่
ยังไม่พูดดีกว่าเนาะ
เราไม่เคยทำ
อ่า
เราไม่เคยทำเลยครับผมแต่ว่าก็มี นั่นแหละ
ให้แฟนๆติดตามละกันอ่า
อ่ะให้แฟนๆติดตามครับผมมันก็จะเป็นแบบ ฉีกไปเลยแล้วกัน
อ่าอ่า
ฉีกเรียกได้ว่าผมเองก็ยังใหม่กับแนวนี้ ด้วยครับผมก็ฝากทุกคนติดตามด้วย
แต่เราก็แบบ เต็มที่เนาะ
เต็มที่ครับผมเต็มที่
ขอแอบถามหนึ่งงานไม่รู้ว่าจะ spoil ได้หรือจะอะไรยังไงได้ แต่ว่าสมมุติว่าเราได้ขึ้นเวทีด้วยกัน เราจะตั้งเราจะตั้งชื่อคอนนี้ว่าอะไรดี
ขึ้นกับใครครับ
นี่ไงพี่โกพี่ไม้
อ้าว เออแบบเผื่อว่าวันหนึ่งอาจจะได้มีคอนเสิร์ตกับเพื่อนของเราอะไร
คอนเสิร์ตด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยตั้งชื่อคอนว่ายังไงดี
อ๋อ ชื่อคอนเหรอ
ถามว่าใครได้อะพี่ รวมคนคนหล่อ
มันไม่เท่หรือเปล่า
ไม่รู้ครับ ชื่อคอนเทศาสตร์
อ๋อ
อะไรอย่างนั้น
ขอ inner ด้วยได้ไหม
เทศาสตร์
นี่ก็เผื่อแบบเผื่อว่ามีโอกาสเนาะว่าแบบอ่าเราจะได้แบบทำคอนเสิร์ตด้วยกัน
<laughs> อ่าใช่ใช่ใช่ ครับผมก็ถ้ามีโอกาสก็อย่าลืมมาสนุกกันนะครับ
เออแล้วก็เนี่ยเดี๋ยวเราเนี่ยจะมี fan meet ด้วยเนาะต่างประเทศเนาะ
อ๋อใช่ครับผมก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมก็จะเดินทางที่ประเทศสิงคโปร์แล้วไปจัด fan meeting ที่ประเทศสิงคโปร์ครับ
แล้วเราก็นี่มาเรื่อยๆแล้วบินกันแบบโอ้โห มาเล่น
ใช่ก็ช่วงนี้ก็จะได้มีโอกาสกลับมาบินเริ่มกลับมาบินแล้วครับผม
เราเรามีเป็นแบบมีชุมทัวร์หลายๆที่ด้วยใช่ไหมหลังจากเนี้ยเนาะจะเป็นเปิดทัวร์อย่างเป็นทางการของปีนี้แล้วสิ
ใช่ อืมเปิดตัวเหรอครับ
อ่ะเปิดแบบทัวร์ของปีนี้เอออย่างเป็นทางการ
อ๋อเปิดทัวร์เปิดทัวร์ของปีนี้ก็ เดี๋ยวรอติดตามใน Official แล้วกันครับ
อ่าโอเคเขาไม่หลุด spoil เลยเนาะไม่ว่าจะถามใช่ไหม
ไม่รู้จะพูดอะไรมากกว่า
<laughs> เอาแล้วหลักงานละครเราล่ะ
ครับผม ละครก็มีคุยคุยอยู่ครับผมคุยคุยอยู่ก็อย่างที่ทุกคน
อ่า
เห็น story กัน
อ่า
ทราบๆกันก็น่ะอยู่ในช่วงการคุยคุยอยู่ครับผม
มีบทอะไรที่เราแบบอยากเล่นเป็นพิเศษไหม
ผมอยากเล่นพิเศษผมมีครับอยากเล่นโจ๊กเกอร์
อ่าจ็อกเกอร์
อยากเป็นโจ๊กเกอร์ชอบโจ๊กเกอร์ชอบโจ๊กเกอร์มากถ้ามีโอกาสก็หวังว่าจะได้เล่น
เราก็ต้องวอนผู้จัดแล้วล่ะเนาะว่าแบบมีผู้จัดคนไหนสนใจ
โอ้โหแต่ แบบฮอลลีวูดเลยไหมครับ
เออลองดูไหมล่ะ
เตือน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 
<laughs> แล้วแต่ก็คือเราแบบฝันให้ไกลไปให้ถึงไง
อ่าโอเคถ้าถ้ามีโอกาสได้ไปถึงอันนั้นก็ยินดีครับ
มันอาจจะมีโอกาส เพราะว่าแฟนๆพร้อม support นะอย่าลืม
ครับผมขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับ
อ่ะโอเคเรียบร้อย
ขอบคุณครับ
อ่ะ insert